ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักซาบซึ้งประทับใจ จากบทประพันธ์ของออนอิสรี ก่อนเคยเพ้อพะวง เคยหลงรัก เพราะยังเยาว์ จนพ่ายแพ้แก่เล่ห์เสน่หา และเมื่อเขาไม่ปรารถนาเธอแล้ว เธอก็ไม่ครวญคร่ำร่ำน้ำตา หากกลับเชิดหน้าท้าทายชีวิตลิขิตพรหมด้วยตนเอง เล่ห์เสน่หา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เล่ห์เสน่หา
ลูกไม่มีสิทธิ์เลือกคู่ครองด้วยตัวเอง
แล้วน้องเปรมรักใครอยู่ ถ้ารัก เราแยกทางกันได้ แล้วน้องเปรมก็ไปอยู่กับเขาคนนั้น
ถ้าเปรมทำแบบนั้น ตายทั้งเป็นแน่ค่ะพี่ทัน เผอิญเปรมทำใจได้ พอโตหน่อย เข้าใจถึงความเป็นไปในครอบครัวเปรม เปรมก็เลยระวังตัว ไม่คบหากับเพื่อนชายคนไหน จนเหมือนคนไม่มีหัวใจ เมื่อได้พบพี่ทัน สิ่งที่มีคือความไว้ใจ เคารพนับถือพี่ทัน แล้วมาถึงวันนี้ เราเป็นสามีภรรยากันแล้ว เปรมก็ยังรู้สึกกับพี่ทันเหมือนเดิม คือไม่ได้รักอย่างหญิงชาย แต่รัก เคารพ นับถือ อย่างคนที่ร่วมชีวิตกัน และสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรให้พี่ทันกับครอบครัวเสียหาย จะเป็นภรรยาที่ดี ตราบเท่าที่พี่ทันต้องการเปรม แต่ถ้าเมื่อไหร่พี่ทันต้องการอิสระ เปรมจะถอยให้ทันทีค่ะ
โอเค นับว่าเราเป็นคู่สามีภรรยาที่ประหลาดดีนะ
เป็นเรื่องของหน้าที่นะคะ เรามีหน้าที่ต้องทำเพื่อครอบครัว เราก็ต้องทำ
ตกลง เอางี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวพอพี่เสร็จงานที่สถานทูตแล้ว เราไปดูเวลาโลกกัน
เวลาโลกเหรอคะ
ปีนิทามไง เราใช้ดีก็ต้องไปเรือ จะได้ดูวิวทิวทัศน์สองข้างแม่น้ำเทมไปด้วย
โอเคค่ะ
น้องเปรมไม่รู้ว่า เราเคยเป็นคุณเด่น ไปแล้วจะได้ลึกถึงความหลังระหว่างเรากับเธอเด็ดใจเด็ดใจที่เราไม่เคยคลายความรักจากเธอแม้แต่น้อย
พี่เด่นครับสวัสดีครับผมครับ
อ๋อสวัสดีจ้าป๊อปมาแต่เช้าเลยนะ
<laughs> ครับที่มาเช้าเนี่ยเพราะว่ากะจะมาดักพี่เด่นนั่นแหละครับ คือผมมีอาหารกล่องมาด้วยนะครับพี่ซื้อที่ตลาดนัดใกล้บ้านเนี่ย ทานด้วยกันนะครับรับรองได้ว่าพี่เด่นยังไม่ทานอะไรมาแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ขอบใจมากจ้ะป๊อป
ผมว่าเราไปนั่งทาน ที่มานั่งใต้ต้นไม้กันดีไหมครับพี่
น่าทานจังเลยนะจ๊ะ
มีทั้งปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอด ที่ขายที่บ้านใกล้บ้านผมนี่เองฝีมือเขาดีนะครับสะอาดผมรู้จักดีด้วยไม่หนักเกินไปสำหรับมื้อเช้านะครับพี่
เผอิญพี่ไม่ค่อยกำหนดหรอกจ้ะ เรื่องมื้อไหนต้องกินแบบไหน แค่หิวเมื่อไหร่ถึงเวลาเมื่อไหร่ก็ทาน บางทีงานก็ยุ่งก็ลืมไปหลายครั้ง
แต่รูปร่างของพี่เนี่ยดีมากเลยนะครับ
เผอิญพี่มีงานเดินแบบด้วยน้าตูนก็เลยต้องคุมให้ <laughs> แต่เช้านี้พี่อร่อยมากเลย ทานอย่างเรียกว่าไม่อยากนึกถึงน้ำหนัก ขอบคุณป๊อปมากนะที่นึกถึงพี่
<laughs> ทันทีที่ได้รู้จักกันเนี่ยผมก็นิยมพี่เด่นมาตลอดเลยล่ะนะครับ นี่ไม่ได้ลามปามอะไรนะครับพี่ผมไม่บังอาจ แค่มีความรู้สึกที่ดีกับพี่เด่น เพราะผมเนี่ยไม่มีพี่สาวครับแล้วก็น้องสาวผมก็ไม่มีมีแต่พี่ชายกับน้องชายแห้งแล้งสิ้นดีเลยครับพี่
พี่เข้าใจค่ะพี่เองก็ลูกคนเดียว แล้วป๊อปไม่เรียนหนังสือเหรอจ๊ะ
ผมเรียนอยู่ที่รามครับพี่ครับ
เวลาเป็นของตัวเองแบบนี้ ป๊อปต้องบริหารเวลาให้ดีๆนะจ๊ะ เรียนต้องไม่เสียงานก็ไม่เสียด้วย
ผมระวังอยู่แล้วครับวิชาที่ผมเรียนเนี่ยนะอาศัยท่องเป็นส่วนใหญ่ครับพี่
โอ้ยป๊อปคะ ก้อยหาซะแทบแย่เลยอ๋อ คุณเด่นใจต้อนป๊อปมาไว้ซะที่นี่เองมิน่าใครๆถามถึงถึงไม่ได้เจอ
คำว่าต้อนเนี่ย เขาไม่ใช่กับคนนะคะ คุณก้อยอย่าควรให้เกียรติป๊อปบ้าง
ก้อยไม่มีเจตนา ก้อยมารู้ก็ตรงที่คุณเด่นใจแปลความหมายนี่แหละค่ะ
อ้าวแล้วตามหาผมทำไมล่ะครับก้อย
ก็รู้นี่คะว่าก้อยต้องการเจอป๊อปมากกว่าใครเพื่อน ที่มาเล่นละครเรื่องนี้ทั้งที่บทเนี่ยเฉยเฉยก็เพราะว่าอยากมาอยู่ใกล้ป๊อป คุณเด่นใจคะบอกตรงๆ ป๊อปเนี่ยก้อยจองไว้แล้วนะคะ
ก้อยพูดบ้าๆอะไรออกมานะหึ
ป๊อปก็ ก้อยแค่บอกเรื่องจริงในใจของก้อยให้คุณเด่นใจแกรู้เอาไว้อะจะได้ไม่มาโฉบเอาป๊อปมาอีกอะ
คุณก้อยนี่พูดตรงดีนะคะ ดีแล้วล่ะค่ะบอกเสียต่อหน้า ป๊อปจะได้รับรู้ไว้ แต่คุณก้อยใช้คำว่าต้อนหรือว่าโฉบเนี่ย มันไม่ใช่กริยาของคนหรือว่าใช้กับคนนะคะ เงินที่คุณก้อยมาบอกเนี่ย คงเหมือนกับอีตัวที่ชอบฉี่ไว้ตามที่ต่างๆเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของกระมังคะ
คุณเด่นใจ ฉันไม่ใช่หมานะ
ก็เห็นคุณก้อยชอบใช้ถ้อยคำแปลกๆทั้งที่คุณก้อยเป็นดารานักแสดงแล้วก็มีการศึกษา น่าจะใช้ภาษาที่ถูกต้อง สรุปแล้ว คุณก้อยอย่าห่วงเลยค่ะ พี่ไม่เป็นส่วนเกินของใคร และที่มานั่งทานอะไรกันเนี่ยก็เป็นไปอย่างเปิดเผยในที่โล่งแจ้ง มีหน้าที่คุณก้อยจะมาพูดจาไม่สุภาพกับพี่กับป๊อปแบบนี้นะ
ใครจะรู้ได้ล่ะคะคุณเด่นใจนะยังโสดแล้วก็ยังสาวสวยออกเช้งอย่างเงี้ย <laughs> เผื่อว่าโคอ่อนอยากกินหญ้าแก่มั่งก็ได้นะคะ
ก้อย อย่าบ้าให้มากนักเลยนะ มีสิทธิ์อะไรมาพูดล่วงเกินผมกับพี่เด่นแบบนี้ล่ะฮะ
สิทธิ์ที่ก้อยจองป๊อปไว้ไงคะ
ผมเห็นแต่ในละครน้ำเน่ามากกว่านะที่ผู้หญิงเกี้ยวผู้ชายเนี่ยแล้วก็รวมถึงข่มขืนผู้ชาย แล้วนี่ทำไมก้อยถึงมาเล่นนอกบท ผมเป็นคนนะไม่ใช่สินค้าจะได้มาจับจองอะไรง่ายๆแบบนี้นะฮะ
ยุคนี้ผู้หญิงมีสิทธิ์เท่าผู้ชายนะคะ ก้อยอะเครซี่ป๊อปก็มีสิทธิ์จะจองไว้ได้
ป๊อป คุยกับคุณก้อยให้รู้เรื่องเถอะค่ะพี่ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะสำหรับอาหารเช้า วันหลังจะจัดมาเผื่อบ้าง
เห็นไหมล่ะก้อยพูดอะไรไปมั่งเนี่ยฮะวงแตกเลยอ่ะ
แตกสิคะดี ยี่สาวแก่นั่นน่ะจะได้ไม่สนิทสนมกับป๊อปอีกให้มันรู้ซะมั่งว่าของใครเป็นของใคร
ผมเนี่ยไม่ใช่คนหรือว่าของของใครนะ และพี่เด่นกับผมเนี่ยก็แค่คนที่เล่นละครเรื่องเดียวกันไม่มีอะไรผิดปกติสักหน่อยหนึ่ง
ทำไมป๊อปไม่ชวนก้อยหรือว่าคนอื่นมานั่งกินด้วยตามลำพังแบบนี้ล่ะ แล้วทำไมต้องเป็นแม่นั่น
อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นก้อยหรือว่าคนอื่นน่ะ
ป๊อปก็รู้ว่าก้อยคิดอะไรกับป๊อปมาตั้งนานแล้วเที่ยวตามมาตลอด ยังไงก้อยก็อดห่วงป๊อปไม่ได้
ขนาดผมยังไม่ได้ตอบรับอะไรก้อยสักอย่างเลยนะเนี่ย ยังมาวุ่นวายกับผมแบบนี้ ถ้าเรามีอะไรกันเนี่ยนะ ผมไม่กลายเป็นนักโทษของก้อยหรอกเหรอ
ป๊อปคิดมากไปต่างหากละคะ ถ้าเราสองคนมีกันและกันแล้ว ก้อยก็ไม่ออกนอกหน้าขนาดนี้หรอกค่ะ
ผมว่าอย่าดีกว่านะ บอกตรงๆ โดยทั่วๆไปเนี่ยก้อยเป็นคนสวยนะน่ารักมีความสามารถ แต่ว่าผมเจอพฤติกรรมของก้อยเข้าตรงๆแบบนี้ ผมหมดแรงที่จะมีกันและกันกับก้อยอ่ะ ผมขอบอกตรงๆนะเพราะไอ้การที่เงียบเก็บงำเอาความจริงไว้เหมือนพระเอกในละครหรือว่านิยายเนี่ย เขาทำเพราะต้องการถ่วงให้ละครเดินต่อไป แต่นี่ชีวิตจริงๆนะ จะมาถ่วงเรื่องไว้ไม่ได้ แล้วถ้าก้อยยังวุ่นวายกับผมแบบนี้ไม่เลิกเนี่ยนะผมจะขอถอนตัวจากละครเรื่องนี้เลย
ที่จริง แต่ป๊อปนั่นก็หน้าตาเข้าท่านะ รับรองอนาคตไกล <laughs> ถ้าไม่มีแม่ก้อยนั่นน่ะมาคอยก่อกวน
เด่นก็ไม่ได้คิดอะไรกับป๊อปหรอกค่ะนะตวง แค่เห็นแล้วก็อดนึกถึงวีไม่ได้ เพราะเขาอ่อนกว่าเด่นเหมือนเหมือนกัน แล้ว ป๊อปก็ไม่ได้มาคิดอะไรประหลาดประหลาดกับเด่น แค่ป๊อปเนี่ยมีแต่พี่ชายแล้วก็น้องชาย เลยรู้สึกเหมือนเด่นเป็นพี่สาวของเขา
ก็คิดอย่างนั้นแหละพอนานๆเข้าความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไป แม่ก้อยนั่นน่ะคงคิดอย่างเงี้ย
น้าตวงค่ะน้าตวง
มีอะไรยะหาคุณก้อย
ก้อยจะมาฟ้องน้าตวงฐานที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของดาราใหญ่อย่างคุณเด่นใจ
มีอะไรก็ว่ามาสิฮะ
ก็ ป๊อปบอกว่าจะถอนตัวจากละครเรื่องนี้ค่ะ
ขอโทษฮะ เรื่องนี้ มันไม่ได้หนักกระบาลเราสองคนสักนิดหนึ่ง มาบอกเราทำไมล่ะ
ก็คุณเด่นใจชอบอยู่ตามลำพังกับป๊อป พอก้อยมาหึงหวงเขาหน่อย ป๊อปก็เลยจะพาเลิกเล่นละครนะคะ
อ่ะ ก็ต้องว่ากันเองกับป๊อปสิฮะมายุ่งอะไรกับเราด้วย
ป๊อปเขาชอบของแปลกค่ะ คุณเด่นแก่กว่าก็จริงแต่สวยมากดังด้วย ป๊อปก็เลย crazy ไม่สนน้ำจิตน้ำใจไมตรีของก้อย
นั่นต้องยิ่งว่าป๊อปเองสิฮะแล้วก็สำรวจตัวเองด้วยว่าทำไมผู้ชายก็ถึงไม่สนใจคุณก้อย ทำไมต้องมารักเขาข้างเดียวเป็นเกลียวเชือกนอนกลิ้งนอนเกลือกเหงือกแห้งแบบนี้
น้าตวง
ทำไม
น้าตวงครับ อ้าว ก้อย มาอยู่นี่ทำไมเนี่ยฮะ
ก็มาต่อว่าป๊อปว่าไม่รักเขาเพราะมันหลงเด่นถึงกับจะเลิกเล่นละคร
ก็ใช่สิครับผมยอมรับว่าได้เล่นละครเรื่องนี้นี่นะทีแรกผมสบายใจ แต่พอก้อยเข้ามาเนี่ยทำให้ผมกับพี่เด่นร้อนใจอะครับ ผมเลยไม่อยากจะเล่นน่ะ นี่กำลังปรึกษาผู้กำกับอยู่นะครับว่า พอจะ ปิดบทผมทำบทใหม่สร้างตัวมาแทนใหม่ได้ไหมถ้าได้เนี่ยผมก็โอเคเลยล่ะครับ
เป็นก้อยถ้าก้อยเป็นคุณเด่นใจจะถอนตัวซะตั้งนานแหละ
ก้อยนั่นแหละต้องถอน ไม่รู้ว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ นี่ไม่ใช่เดือน12สักหน่อย ก้อยทำให้ผมเนี่ยกับใครๆหลายต่อหลายคนยุ่งยากไปหมดเลย
ที่จริงก็ไม่ยากนะฮะ ป๊อปน้าตวงจะพูดตรงๆเลยนะคุณก้อยเขาก็รักป๊อปป๊อปก็ฉลองศรัทธาเขาครั้งสองครั้งก็สบายตัวแล้วคุณก้อยเขาจะได้สบายใจ
น้าตวง
เขาพูดเรื่องจริงน่ะทุกวันที่คุณก้อยอ่ะตามหวงก้างอยู่แบบเนี้ยเพราะอยากได้ป๊อปเป็นคู่ตุนางงันไม่ใช่เหรอ แล้วผู้หญิงมีผู้ชายไว้ทำไมล่ะยะถ้าไม่เอาไว้ร่วมรักกัน ถึงไม่ใช่เดือน12ก็เกิดอารมณ์ได้นะฮะ
น้าตวงครับ ผมไม่ใช่คนฝักใฝ่ทางเพศแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา ผมหาที่ไหนไปได้ ถ้าไม่ต้องมายุ่งกับคนดีๆ ให้มีปัญหาตามมา ถึงกับพี่เด่น ผมก็ แค่นิยมชมชอบเป็นส่วนตัว ก็เหมือนพี่สาวคนหนึ่งแหละครับ
พี่น้องท้องติดกันละสิ
นี่ พากันไปให้พ้นตรงนี้หน่อยเถอะย่า น้าตวงนะไม่อยากจะพูดเลยหยาบคายกับแม่คนนี้แล้ว
ก้อย ทำไมทำอะไรบ้าๆ พูดจาเหมือนคนชั้นต่ำอะฮะ ก้อยยิ่งวุ่นวายแบบนี้ ผมก็ยิ่งเสียมากขึ้น
ก็ก้อยรักป๊อปนี่คะ
คนรักกัน เขาไม่ทำกันเดือดร้อนแบบนี้หรอก ผมกับพี่เด่นก็แค่
แค่อะไรก้อยไม่รู้นะ แต่ทำไมตั้งแต่ละครเรื่องนี้เปิดกล้อง พอมีจังหวะที่ไร ป๊อปต้องเข้าไปเกาะแม่เด่นใจนั่นทุกครั้งเลยอ่ะ ทำไมไม่เกาะดาราชายหรือว่าคนอื่นบ้างล่ะคะ
เกาะดาราหญิงคนอื่น ก้อยก็ตามไปจิกเขา ถ้าเป็นดาราชาย ก็หาว่าผมเบี่ยงเบนทางเพศโอ๊ย จำไว้นะ ทีนี้เจอกันที่ไหนเนี่ยไม่ต้องมาทักผมเลย ไม่ต้องแสดงว่ารู้จักกัน แล้วผมจะให้ผู้กำกับเปลี่ยนบทไม่ให้ก้อยกับผมนี่เจอกันแม้แต่ซีนเดียวเลย
เด่นว่า นันทนาเนี่ยแกจุนแล้วนะคะ มาเจอเด็กก้อยเนี่ย ไม่รู้จะใช้คำไหนดี
เด่นนะเคยเห็นแต่ในละครในหนัง นี่มีตัวเป็นๆมาให้เห็นแล้วไง <laughs> น่าสมเพชนะ นี่รักในป๊อปเอาจริงเอาจังจนลืมอาย นะว่าแบบนี้ในป๊อปเขายิ่งเซโนความรักนะเหมือนแมว ยิ่งดึงหางก็ยิ่งหนีอุ้ยทำไมมายุ่งกันอย่างนี้เนาะโลกนี้
เนี่ยแหละค่ะชีวิต
แล้วทำไมต้องมายุ่งกับเราด้วยล่ะ
แต่ปางก่อนกระมังคะ ก็นึกซิว่าไอ้ที่เราวุ่นวายอยู่เนี่ยเป็นวิบากกรรม ใช้ให้หมดไปในชาตินี้ก็ดี
มัวแต่เสียสมองกับเรื่องนางก้อยกับป๊อปอยู่เนี่ย นี่ว่าจะบอกเรื่องงาน เจ้าของละครที่เขาชอบพอกับน้านะก็โทรมาหาจะทำละครพีเรียดจองตัวเด่นเอาไว้เป็นตัวเอกของเรื่องนะ
เรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ แล้วเรื่องพีเรียดเนี่ยบทพูดจะยากมาก
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ละครประวัติศาสตร์นะยะเป็นเรื่องสมัยทาสโน่น
ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
เฮ้ยน่าน้าตรงรับปากเขาไปแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งจะบทมาให้ดูแล้วเสื้อผ้าร้านเราก็ต้องรับทำด้วย
ก็แล้วแต่น้าตวงนะคะ แต่ถ้าสักวันหนึ่งเด่นเกิดเบี้ยวขึ้นมา น้าตวงเล่นต่อกันแล้วกัน
ได้บ้า
เป็นไงมั่งจ๊ะฮันนีมูน
อ๋อดีครับ
กับเมียน่ะทำความเข้าใจกันหรือยังล่ะ
ไม่มีอะไรไม่เข้าใจกันเนี่ย
คิดว่าอยู่กันไปก็รักกันไปเองไหม
เอ๊ะ พี่ไม่น่าถามผมแบบนี้นะ แล้วขอร้องนะครับอย่าถามน้องเปรมด้วย
<laughs> ทำไมล่ะจ๊ะก็เราคุยกันตามประสาผู้หญิงได้นี่
ผมขอนะครับ เรื่องของเราสองคนผัวเมียขอให้เป็นเรื่องของเราจริงๆให้ผมจัดการกับความเป็นไปของเราสองคนเอง
ทัน อย่าลืมนะว่าที่เธอได้แต่งงานกันน่ะ
ที่ผมต้องแต่งงานกับน้องเปรม เพราะคำสั่งของผู้ใหญ่ก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อแต่งงานแล้ว ชีวิตก็ยังเป็นของเราอยู่นะครับ แล้วผมกับน้องเปรมก็เห็นตรงกัน คือเราจะมีชีวิตคู่เป็นของเราเอง
พี่ไม่เข้าใจนะน้องเปรม แค่ถามทุกสุขธรรมดาเนี่ย ทำไมทันต้องพูดเหมือนไม่อยากให้พี่มาเกี่ยวข้องกับน้องสองคนอีก
พี่ทันกับเปรมคิดตรงกันค่ะ เราแต่งงานตามความต้องการของพ่อแม่แล้ว เราก็ต้องมีชีวิตของเราเอง
แล้วน้องเปรมคิดว่าต่อไปจะรักกันได้ไหม
เราไม่เคยรักกันมาก่อนนะคะ แต่เราก็อยู่กันได้ด้วยมิตรภาพ ด้วยเกียรติยศ ศักดิ์ศรี คนสมัยก่อนก็อยู่กันจนแก่จนเฒ่า เปรมคิดว่าเราคงจะอยู่กันได้ค่ะ
พี่น่ะอดห่วงไม่ได้นะน้องเปรม
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะคุณพี่
น้องเปรมคงไม่รู้ว่านายทันน่ะเขาเคยรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง แต่ไม่มีอะไรทัดเทียมกันเลย แล้วทางคุณพ่อก็ตั้งใจกับน้องเปรมไว้แล้ว นี่แหละที่พี่กังวลว่านายทันน่ะจะทำให้น้องเปรมไม่สบายใจ
นั่นเป็นเรื่องที่พี่ทันมีมาก่อนจะรู้ว่าต้องแต่งงานกับเปรม เป็นสิทธิส่วนตัวค่ะ เรื่องหัวใจน่ะเป็นเรื่องที่ห้ามกันได้ยาก เปรมไม่รบกวนพี่ทันเรื่องนี้นะคะ เพราะไม่อยากไปก้าวก่ายเรื่องหัวใจของใคร แต่เปรมก็มั่นใจว่าพี่ทันเป็นสุภาพบุรุษพอ คุณพี่อย่ากังวลเลยค่ะ ชีวิตสมรสของเราต้องราบรื่น ไม่มีปัญหาให้ต้องคิดมากกันอีก คุณพี่ไม่ต้องกังวลนะคะ
แล้วน้องเปรมไม่อยากรู้หรอ ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เปรมทราบค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็งดงามพอที่พี่ทันจะรักด้วย
นั่นแหละยิ่งต้องระวังไว้ เรื่องแบบนี้ไว้ใจไม่ได้หรอก อย่างแม่คนนั้นน่ะเห็นตัวเองต่ำต้อยเป็นหลวงไม่ได้เป็นน้อยก็ยังดี
พี่สาวของผมเป็นคนเรื่องมาก เรื่องคุณเด่นเนี่ยแกตั้งข้อรังเกียจจริงๆแต่พี่ชุลีแกไม่เข้าใจว่าคุณเด่นเนี่ยเป็นคนจริงใจและก็ดีเพียงไหน ถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวเธอคว้าผมไปแล้ว เพราะถ้าเธอโอนอ่อนให้ พี่ก็คงจะฝืนกฎของครอบครัวแต่งงานกับเธอ
เปรมเข้าใจค่ะ ไม่เคยไปข้องแวะกับเรื่องหัวใจของพี่ทันสักนิด แล้วถึงเปรมไปพบตัวคุณเด่น เปรมก็จะดีกับเธอให้มากที่สุด เปรมสัญญาค่ะ
พี่เชื่อใจน้องเปรม แต่พี่ไม่อยากพบคุณเด่นโดยไม่จำเป็น พบแล้วมันนอนไม่หลับคิดมาก
งั้นของที่เราตั้งใจเอามาฝากเธอละคะ
พี่ว่าจะฝากไว้ที่น้าตวงนะ
งั้นเปรมไปเองค่ะ
เด่นจ๋าน้องเปรมจิตภรรยาคุณทันจ้า
สวัสดีค่ะ เด่นจำได้ค่ะนะตวง
คุณเด่นตัดเสื้อให้เปรมใส่ตั้งแยะ เปรมเลยรู้สึกดีมากๆ มีของมาฝากค่ะ ตุ๊กตาสวยๆ น้ำหอม แล้วก็ผ้าพันคอเซนต์ไมเคิลจากห้างมาร์คแอนด์สเปนเซอร์ของเจ้าหญิงไดอาน่า ส่วนน้าตวงพี่ทันเลือกกระเป๋าถือมาให้ค่ะ
เอ้ยขอบคุณฮะ ฝากบอกคุณทันด้วยนะฮะ นี่สิถึงว่ารู้ใจกันจริงไปคราวก่อนคงเห็นนะไปต้มๆมองๆกระเป๋าใบนี้อยู่เลยคว้ามาให้จริงๆแพงไหมฮะเนี่ย
ถ้ามาเทียบกับบ้านเรานะแพงค่ะ แต่ว่าก็พอซื้อได้ค่ะ
โอ้ยขอโทษฮะไม่น่าถามเศรษฐีเลย ไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว
น้าตวงคะ เปรมขออนุญาตคุยกับคุณเด่นตามลำพังได้ไหมคะ
อ๋อโอเคฮะตามสบายเลยนะฮะ
ก่อนอื่น เปรมขอขอบพระคุณที่คุณเด่นฝากสร้อยนพเก้าไปให้เป็นของขวัญ
เผอิญสร้อยนั่นน่ะ คุณชุลีที่ให้ดิฉันค่ะ ให้โดยไม่มีเหตุผลสมควร ดิฉันจะคืนให้เธอก็ไม่ได้ เลยฝากไปให้คุณเปรมจิต เพราะสมควรเป็นเจ้าของมากกว่าดิฉันอย่าถือสาเลยนะคะ
อ๋อไม่ถือแล้วค่ะ กลับนับถือน้ำใจคุณเด่นซะอีก แล้วก็ไม่สงสัยเลยว่าทำไมพี่ทันถึงรักคุณเด่น
คุณเปรมจิต
พี่ทันบอกค่ะ เราสองคนไม่ได้รักกันมาก่อน เราถึงเปิดใจพูดความจริงกันได้ เปรมเข้าใจค่ะ ว่าคนเราต้องมีอะไรอะไรในใจเป็นส่วนตัวทุกคน เปรมเป็นคนสมัยใหม่ แต่เกิดมาในครอบครัวหัวโบราณ ถึงต้องฝึกจิตฝึกใจให้เข้ากับภาวะแวดล้อมได้ เหมือนพี่ทันที่หัวอกเดียวกัน คุณเด่นอย่าลำบากใจเลย เปรมเข้าใจพี่ทัน เข้าใจคุณเด่นดี
ดิฉันก็ดีใจค่ะที่คุณเปรมจิตมีความรู้สึกที่ดีในใจกับดิฉัน <laughs> ดิฉัน กับดิฉันจะคิดยังไงมันก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วค่ะคุณเปรมจิต เพราะว่าดิฉันก็เป็นคนนอก และสิ่งที่มีความนิยมชมชอบในความเป็นคนดีของคุณทัน และก็ขอบคุณที่คุณทันมีน้ำใจต่อดิฉัน แต่ว่าคุณเปรมจิตเนี่ยต้องช่วยคุณทันเธอลืมดิฉันให้ได้นะคะ แล้วก็พยายาม สร้างครอบครัวที่ดีที่อบอุ่น โดยเฉพาะ มีลูกไว้เป็นโซ่ทองคล้องใจ
แล้ว ถามตรงๆนะคะ คุณเด่นใจคงมีคนที่รักแล้ว
เคยมีค่ะ รักมากเท่าชีวิต แต่ว่าเวลาผ่านมานานมาก มากจนเขาลืมความรักความภักดีของดิฉันไปจนหมด แต่ดิฉันยังคงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีเลย ถึงเหนี่ยวรั้งใจคนที่เคยรักไม่ได้ ถึงได้อยู่มาจนป่านนี้ไงคะ ทั้งที่ในใจ ดิฉันได้จบความหลังไปหมดแล้ว อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ แต่ต้องสำนึกตัวเองด้วย เมื่อได้พบคุณทันเนี่ย เธอเป็นคนดีนะคะ ดีจนดิฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับคุณทันเลย ถ้าปล่อยให้เป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ครอบครัวคุณทันก็จะยุ่งยากลำบากใจ นี่ไม่ใช่การเสียสละนะคะ เพียงแต่ทราบว่าอะไรดีไม่ดีควรไม่ควรเท่านั้นเอง คุณเปรมจิตแต่งงานแล้ว ก็ให้ไปได้ยืดยาวด้วยค่ะ คุณทันเป็นคนดีพร้อม คุณเปรมจิตนะโชคดีแล้วนะคะ
ค่ะเปรมจะพยายามขอบพระคุณนะคะที่คุณเด่น รู้สึกดีๆต่อเราสองคนเราจะดีต่อกันตลอดไปนะคะ
หม่อมหลวงเปรมจิตเนี่ยดูที่แรกว่าแกมีจริตมากนะแต่ที่แท้ก็เป็นคนมีเหตุผลดีดี
ทางครอบครัวคุณทันคงเห็นว่าเหมาะสมนั่นแหละค่ะ เด่นก็พูดให้เธอเข้าใจชัดเจน จะได้ไม่มีอะไรคั่งค้างในใจ ชีวิตครอบครัวจะได้ราบรื่น เด่นก็ได้แต่หวังว่าคุณเปรมจิต แกจะทำชีวิตครอบครัวให้ได้ดีนะคะ
แหมหล่อนนี่ก็ปิดทองหลังพระจริงๆ
แต่คุณเปรมจิตน่ะยังน่าคบกว่านันทนานะคะ
เฮอนาไว้ให้หล่อนแต่งงานกับคุณนพชัยซะก่อนณตวงนี่แหละจะวางแผนให้สองคนพ่อลูกนั่นน่ะสยบเด่นให้ได้
เรื่องคุณนพชัยเอาไว้ก่อนเถอะค่ะยังอีกไกล นี่เด่นกำลังคิดว่า จะมีใครสักคนมาแทนที่แต่งงานซะณตูมจะได้ไม่ต้องเป็นภาระกับเด่นอีก
อุ้ยบ้า หล่อนเลือกเองเดี๋ยวก็สวยหรอกหรือว่าเจ้าในแสง
ณตวงก็
เปรมกับคุณเด่นใจเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน อย่านึกว่าเปรมจะไปหาเรื่องกับเธอนะคะ เธอเองต่างหากที่เป็นฝ่ายพูดออกมาเอง เธอว่าเธอมีความหลัง ทำให้เธอไม่เหมาะสมกับครอบครัวพี่ทัน อย่าห่วงเลยค่ะเราเข้าใจกันแล้ว
คุณเด่นมีความหลังที่น่าเห็นใจมาก แต่เธอมีคนดูแลดีทั้งแม่ทั้งพ่อเลี้ยงทั้งน้าตวงทำให้เธออยู่ในร่องในรอย ดีแล้วครับ ที่น้องเปรมเข้าใจ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีเรื่องปรึกษานะ
เปรมพร้อมจะฟังแล้วค่ะ
พี่อยากแยกบ้านไปอยู่ต่างหาก
จะไหวเหรอคะ
พี่ไหว ไม่เห็นจะมีปัญหาตรงไหนเลยหรือน้องเปรมไม่อยากดูแลบ้านเอง
เปรมหมายถึงว่า ทางครอบครัวพี่ทันจะยอมหรือเปล่านะคะ
งั้นก็ต้องหาเหตุผลให้ยอมให้ได้นั่นแหละ
นึกยังไง ถึงจะแยกไปอยู่ต่างหาก
ผมมีครอบครัวแล้ว ก็อยากจะดูแลครอบครัวเองบ้าง เพราะอยู่รวมในครอบครัวใหญ่แบบนี้ทำไงก็ไม่โตเป็นผู้ใหญ่สักที
ทัน ลูกก็รู้ว่าลูกเป็นขวัญใจของครอบครัว เราทุกคนก็ให้ความสุขความอบอุ่น ดูแลทันกับเมียอย่างเต็มที่ ทำไมต้องแยกไปอยู่ต่างหากด้วยล่ะ
ผมทราบครับว่าอยู่ที่นี่ ผมมีพร้อมทุกอย่างกลับมาบ้านผมก็น้องเปรมไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนเราสองคนยังเป็นเด็กๆอย่างแต่ก่อนก่อนนั้น ผมอยากอยู่อย่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ท่านผู้ฟังที่รัก เล่ห์เสน่หา จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของออนอิสรี จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาจนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เล่ห์เสน่หาในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ